สวัสดีครับ หลังจากเลิกงานรับของเพื่อที่จะไปส่งลูกค้าพวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับลุงกรก็กลับมาถึงบ้าน ก็มีข่าวเข้าหูมาอีกแล้วนะครับ ว่าเห็ด ละโงกหรือเห็ดไข่ห่านบ้านลุงกรออกอีกแล้วนะครับลุงกรก็ติดตามมาเลยนะครับ เนี่ย ยังไม่ทันไรเจอแล้วครับ เห็ดไข่เหลืองหนึ่งดอก เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่เห็นอะไรดีไหมครับเนี่ยครับ เห็ดไข่เหลืองลุงกรก็มาที่เดิมที่ลุงกรเคยได้นะครับ ที่หมายเก่าหมายเดิมนั่นแหละครับ สวยไหมครับ เจอแล้วครับหนึ่งดอก ดอกแรกของวันนี้ เจอในซอกหินนี้อีกหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับ ดอกไม่ค่อยใหญ่นะครับ รอบนี้ เห็ดดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ออกเยอะมากนะครับ แต่ก็พอได้เก็บกินแล้วครับเนี่ยครับ เห็ดไข่เหลืองหรือเห็ดพระน้อยครับ นี่อะไรครับ นี่อะไร เห็ดกอแดงครับ นี่ เห็ดกอแดงหรือเห็ดแดงใหญ่นะครับ อันนี้อร่อยครับเนี่ยครับ สุดยอด สวยๆนี่อีกหนึ่งดอกครับ เห็นไหมครับ นี่แอบในก้อนหินนี่ลุงกรตัดไปก่อนนะ สวย โอ้เจออีกแล้วครับ นี่อันนี้ก็สวยครับนี่ โอ้ยขาสวยมากดูดิ โอ้สุดยอด นี่แหละครับสุดยอดของเห็ดละนึกว่าออกไม่เยอะนะครับ ก็ยังมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็แสดงว่าเห็ดรอบสองนี่ก็ยังมีให้เก็บอีกเยอะนะครับ อุ้ยนี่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 ใช่หมดเลย เห็ดไข่เหลืองเห็นไหมครับเนี่ย โอ้ว้าว ก่อนเจอของดีแล้วครับ เห็ดไข่เหลืองเยอะแยะไปหมดเลย เอาไหนก่อนดีล่ะลุงกรเอานี้ก่อนดีกว่า เห็ดไข่เหลืองครับ นี่ เปิดออกมาใช่หมดเลยนะครับ นี่ สวยไหม โอ้โห นึกว่าจะมีไม่เยอะเยอะอยู่นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ กำลังเป็นจูมมันเลยจีๆมันทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยสวยไหมครับ โอ้สุดยอดลุงกรโชคดีแล้วครับ พี่น้องครับ แอบนี่อีกหนึ่งดอกเห็นไหมแอบมาอยู่นี่อีกหนึ่งดอก นี่อยู่ในกอหญ้านี่เราต้องโดนดูให้ทั่วนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นกอหญ้าอย่างเงี้ยมันก็จะแอบซ่อนอยู่ ต้องดูให้ดีเลยเนี่ยครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมนี่อะไรไข่มันครับนี่ ไข่มัน นี่อีกหนึ่งไข่ครับนี่เห็นไหม เห็ดไข่ละโงก เห็ดไข่ละโงกขาวครับนี่ สวยมากครับได้แล้วสองไข่ โอ้มีคนเดินตามลุงกรมาแล้วนะครับเดี๋ยวลุงกรขอปิดคลิปก่อนนะ สวัสดีครับ